พี่น้องก็ถามกันเข้ามาหลายว่าถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพันธุ์ของทางสวน ปลูกใส่ในพื้นที่น้อยได้บ่ ปลูกใส่ในกระถางได้บ่ คำตอบอยู่ตรงหน้าพี่น้องแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้คืออีหล่าปลูกใส่ในถุงปลูกขนาด 10 คูณ 20 เด้อ เป็นถุงปลูกแสนดี ใช้งานมาเนิ่นนาน <laughs> เบิ่งจากสภาพสู้ชีวิตขนาดพี่น้องจ๋า อันนี้แต่ละต้นแต่ละถุงใส่ประมาณ 4 เม็ด 5 เม็ดก็ว่าได้พี่น้องจ๋า ถ้าใส่หลายคือต้นนี้เพิ่นจะแตกกอหน่อย แต่ถ้าใส่หน่อยตัวนี้เพิ่นจะแตกกอใหญ่นะคะ ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยเห็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง เบิ่งท้ายคลิปเด้อพี่น้องจ๋า ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างที่แปลว่าปลูกได้ตลอดปี แต่ไม่ใช่ถั่วปีนะคะ หลายๆ คนเพิ่นสอบถามเข้ามา ถือเป็นเอาคลิปนี้เป็นคำตอบเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปนะคะ สำหรับต้นถั่ว ฝักถั่ว และนี่ก็เป็นลักษณะของต้นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋า นี่คือลักษณะต้น ลักษณะฝักของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างที่ปลูกได้ตลอด แต่ไม่ใช่ถั่วปี นั่นก็หมายความว่าปลูกยามใดก็ออกหน่วยยามนั้นพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้าถั่วปีนั้นออกปีละเทื่อ ปลูกยามใดก็ซ่าง เพิ่นจะมาออกช่วงพฤศจิกา ธันวา มกรา พี่น้องจ๋า